กราบสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้เอา ห้วยเขนมาให้ชมกันนะครับ มีทั้ง พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์กลาง จอบเล็กจอบใหญ่ นะครับนะครับสอง สองสี่ห้าหก นะครับสองสี่ห้าหกหรือสองสี่ อ่าห้าห้านะครับสองสี่ห้าห้า นะครับ นะครับ เป็นวัดห้วยเขนนะครับเดี๋ยวมาอยู่ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ ดูพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ นะ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ นี่ ครับดูง่ายๆครับนี่ ครับคนนะครับแขนบั้งครับนะแขนบั้ง นะพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อครับ นี่ครับเนื้อดูง่ายครับ ราคาเบาๆนะครับใครอยากได้นะครับเรียนเชิญ ทักแอดไลน์ผมเข้ามานะครับราคาแบ่งปัน นะครับราคาแบ่งปันนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู พิมพ์กลางนะครับนี่ สวยๆนะครับเดิมๆ นี่ครับดูง่ายๆนะครับนี่สภาพใช้ นี่สภาพใช้นะครับนี่สภาพใช้อันนี้แขนไม่บังนะครับ แขนไม่บังครับแต่พระที่ดูง่ายนะครับ เอาพระที่ดูง่ายๆมาให้ชมกัน ราคาแบ่งปันนะครับใครที่ยังไม่มีวัดห้วยเขนนี่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ ทันหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ อ่านี่ นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนี่ครับโอ้โหคนทักมาเยอะมาก จอบเล็กนะครับจอบเล็กห้วยเขน ครับโอ้โหดูเนื้อครับสภาพใช้ เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสภาพใช้นี่ครับโอ้โหจะทำให้ดูขี้บงขี้เบ้านะครับดูง่าย นะครับนี่ครับ ไม่มีห่วงนะครับนะ นี่ครับ ดูง่ายๆครับ ตอนนี้ห้วยเขนก็ราคาก็หลักหมื่น นะครับหลักหมื่นนะครับ แล้วแต่ว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ นะครับจอบเล็กครับนะจอบเล็ก นะครับอ่าเดี๋ยวมา ไวนิดนึงนะครับนี่จอบใหญ่นะครับวันนี้ผมมี มาให้ชมกันสององค์นะครับนี่ครับ จอบใหญ่ห้วยเขนนะครับ จอบใหญ่ห้วยเขนนะครับ ครับดูครับเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับ นะครับตามสภาพที่ใช้มานะครับมีนะครับนี่ อ่ะมาดูนี่ครับ ครับดูง่ายๆครับ นะครับวันนี้เอาห้วยเขนนะครับมาให้ชมกัน นะครับนี่ เนี่ยเนื้อดูง่ายๆครับโอเค นะครับเดี๋ยวมาดูนี่ครับ อ่าอีกองค์หนึ่งนะครับสภาพใช้เหมือนกันนะครับนะตามสภาพ นี่ครับ เนี่ยโอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ ทักทายผมเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ นะราคาเบาๆนะครับ นี่ ดูง่ายๆโอเค นะครับ วันนี้ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ